ไปในครั้งนั้นก็เป็นความเคลือบแคลงใจ ของคนไทยทั้งประเทศมาตลอดระยะเวลา 3 ปี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทางเราก็ต้องขอ ขอบคุณ อาจารย์ปานเทพนะฮะแล้วก็คุณอัจฉริยะนะแล้วก็ คุณหมอธวัชชัยนะครับ แล้วก็คุณหมอพรทิพย์ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ มีความเคลือบแคลงใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น เมื่อคดีความ ดูแล้วเป็นไปในทางที่เป็นลบ
อีกเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งติดใจ มันจะทำให้รู้สึกว่าเพื่อนแตกแยกใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
เอาโมอามีนาบอกแบบนั้นแหละครับว่าไม่ติดใจ
ใช่ครับก่อนหน้านั้นที่ให้สัมภาษณ์ที่ช่อง8ครับ
สิ้นข้อสงสัย
ใช่
ใช้คำว่าสิ้นข้อสงสัย ยังไงดีความคิดคนเรามันห้ามกันไม่ได้อะครับมันแล้วแต่ความคิดของผมกับตอมอาจจะมาในทิศทางเดียวกันเพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นแต่บางเขาก็ไม่ผิดที่เขาจะมีความเชื่อแบบนั้นถูกไหมครับผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาเหมือนกันทุกๆอย่างเลยก็ต้องรอดูต่อไปครับไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนใจมาความคิดเหมือน